นี่เขาเชื่อเสียงเรียกน้ำอะไรเนี่ย ดองคอมมานเดอร์เอ่ออังกฤษนะเป็นคนอังกฤษใช่ไหม กินเลยดีกว่าอือหือวิวสวยด้วยเป็นไงปับปับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามาถึงก็มาเจอ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผู้อะไรนะผู้ถูกโดนกระทำเรานี่แหละโดนเขากระทำ <laughs> มันถึงก็ฆ่าเราไปเลยนะแล้วเราก็ขอท้าเขาหน่อยหนึ่งนะก็สู้เขาไม่ได้หรอกนะ เขาผลพระ เลเวลนั่นอยู่โอ้ว้าว
ผลพระมัน
นี่เขาเชื่อเสียงเรียกน้ำอะไรเนี่ย ดองคอมมานเดอร์เอ่ออังกฤษนะเป็นคนอังกฤษใช่ไหม อ่าเขาบอกเป็นคนอังกฤษน่าจะเป็นอังกฤษ เปล่า
เนี่ยใน Blox Fruits มีคนอังกฤษเพียบเลยเนี่ย
โอ้
ทั้ง map เลยเนี่ย
ใช่โอ้
คนอังกฤษทั้ง map เลยเนี่ย
ทั้งแบบเลยทั้งแบบเลย
คน
ก็มาแล้วลองสุ่มผลให้หน่อย อาปันอยู่ไหนเนี่ย
มะ
อ๋อ
อยู่เกาะมะ
โธ่เอ้ย คุณอยู่ที่สามเวล อ่านี่นะครับขณะนี้คุณมีอยู่ สองแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับคุณอยู่เลเวลสามสิบหกใช้เงินสุ่มผล เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับอ่าสุ่มเลยซื้อปุ๊บอืมอ้าว
ถ้าปันพอไปตีบอสแล้วก็จะไปรับ
ได้ ได้ผลอะไรก็ไม่รู้
quest
เออ วางดีกานะเผื่อจะมีใครอยากจะได้
อะไรผลอะไร
เออ ผลบอมมาลูก
โอ้โห อย่าง
ปานอยู่ก่อนไหนเนี่ย
เกาะหิมะจ้า
คอยหิมะเหรอโอเค
จะรับรับ quest ตีบอสอยู่จ้ะ
อ้าว
รับ quest ตีบอสอยู่
ขนาดบินยังตกน้ำเลยอะ
ทำไมไม่ใช่นิ้วโป้งลิงอ่ะจ๊ะ
ในก่อนในก่อนในก่อน
ปกติพ่อก็ใช้นิ้วโป้งลิงไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อืมใช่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 หรือคนใช้เยอะนะฮะอันนี้มาหา มาเกาะหิมะ ใช่ไหม
วันนี้มีสิ
นี่พ่อลองเปลี่ยนผลดีกว่าผลฟาร์มดีกว่า
เปลี่ยนผมเป็นผลอะไร
อ่าลองเป็น ลองเปลี่ยนผลฟาร์มดีกว่า
เป็นผลอะไร
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่บอกเดี๋ยวก่อนร้อยอ๋อมีไอซ์ไอซ์ก็ดีนะ เออ rubber ยางก็ดีนะ เออมี rubber ไอซ์ยางผลไฟ ผลอะไรอีกอาจารย์นึงเนี่ย
ไฟ
แมกมานะอันนี้แมกมาโอ้ได้มาคราวที่แล้วนี่เองอ่าลองใช้
โดนเพื่อนฆ่าที่เพื่อน
เลิกจัดเก็บดีกว่าแล้วนำมาใช้ดีกว่า
โดน โดน โดน
แมกมานะ นี่ผลแมกมานะครับ นี่ กินเลยดีกว่าอือหือวิวสวยด้วยเป็นไงปับปับอือหือ เปิดนะครับ option อ่าความชำนาญหนึ่งเลเวลนะครับ Magma Crab นะฮะ ก็มีอะไรบ้างครับเนี่ยแมกมา อีคุบ Eruption นะครับ Magma อะไรอะ First Fierce นะ Magma Fierce Magma อะไรมีโค Magma Fall นะ Fall นี่บินหรือเปล่าไม่แน่ใจ ร้อยสี่สิบความชำนาญเก้าสิบเก้า สี่สิบห้านะครับ skill ที่สอง สี่สิบห้า skill ที่สาม เก้าสิบห้า skill ที่สี่ร้อยสี่สิบนะครับ skill ที่สุดท้ายนี่น่าจะเป็นบินหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวคอยดูครับ
เพื่อนคนนี้เขามาฆ่าปันอีกแล้วอ่ะพ่อ
อือหือ
อืมเขาฆ่าปันอีกแล้วอ่ะเขาฆ่าปันสามครั้งแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นฆ่าพ่อบ้างเลย
นะ
ไม่เห็นฆ่าพ่อบ้างเลย
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
เพื่อคนที่ตามมาฆ่าพ่อกับปันอ่ะ
เนอะ
ใช่เขาตามมาฆ่าปันอีกรอบที่สามแล้วเนี่ยตามมาฆ่าปันรอบที่สามแล้วเนี่ย
นี่อันนี้นะฮะตบไปหนึ่งทีก็มี skill เดียวนะฮะ <laughs> นี่ตบอีกทีตบตบอีกทีตบอีกนี่ตบนะฮะอันนี้ skill แรกนะฮะ skill ตบนี่เองฮะ โอ้โห
เอาตาย
ปันค่ายพ่อเหรอเนี่ย อ่ะ
บอสมันตีเข้า
โอ้โห
บอสมันมีบาร์กี้
ลืมไปบินไม่ได้ ใช่ไหม
บินไม่ได้ พ่อจำ
อ้าว <laughs> บินไม่ได้แม็กมาบินไม่ได้ <laughs> นึกว่าวิชาบินที่ไหนได้ จมน้ำ เข้าไปแล้วนะ
โอเค พ่อดูพลังแรกของปืนนะ
อืม
เดี๋ยวจะให้ดู หนึ่งสองสามปู้ ไหนอ่ะ
นี่ไง
บอกปะ
นี่เกาะใต้ทะเล
ตรงนี้นะ
ใช่
จริงเหรอ
นี่เข้ามานี่
ไหน
ฟับนี่
ไหนตรงไหนอ่ะ
นี่ก็เข้าไปเลยตรงหมุนน่ะ
ตรงหมุนตรงไหนอ่ะ
ตรงน่ะตรงทะเลอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
อารมณ์เจอ
โอ้ยโอ้โหขึ้นเป็นไง
ไม่มีหรอก
อ๋อ ว่าไงตัวจิ๋วอันนี้ก็มีเด็กเด็กจิ๋วมานั่งเตียงข้างๆด้วยนะครับ อือหือ
ตอนนี้มันเลือดแดงให้มันสู้นะแม่พ่อ ตอนนี้มันเลือดแดงอ่ะ ได้ไหม เจ้าตุ่นเลเวลสาม สามร้อยเจ็ดสิบห้า
ยิ่งตัวกด
คิดว่าเธอแข็งแรงอยู่คนเดียวเหรอ
แต่ยิงหนึ่งไป
นี่
พ่อมา
วับนี่
มาเอาตัวที่อยู่ตรงปะการังเร็ว
อ่านี่ครับพลังอิเล็กทริกนะฮะ
ตัวที่อยู่ตรงปะการังมันจะมาหาปลาแล้วเนี่ย
โอ้จ้า
พ่อ
นี่ นี่
ทำไมพ่อต้องตีคนเดียวด้วยอ่ะ
ก็ตีไปสิ ฟาบนี่ไง
ทำไมอ่ะทำไมพ่อต้องตีตอนที่ปันตีอยู่ด้วย
อ๋อพ่อฟาร์มใหม่ลูก พ่อกระโตด นี่มันดีนี่มันดีนี่มันยังจะตายแล้วเห็นไหมเนี่ย ยังมาตีพ่ออีก อ่ะปล่อยสิมีต้องกี่ skill แล้วจะหนีทำไมนั่นน่ะ
โอ้โหมันปาดปันสามทีก็ตายนะมั้ง
อืมอืมอืม
นี่ไง
ดีอย่างช้าเล่ยอ่ะ
นี โอ้โหห้าสิบแล้วครับ โอ้ skill ที่สามนี่เก้าสิบห้านะ ก็ยังไม่ถึงนะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มาดูสอง
เออ
skill อ๋อก็ ก็พอใช้ได้นะครับ ตื่นหรือยังไม่ตื่นไม่รู้มีหรือเปล่านะ
เว้ยพ่อเกาะนี้ฟาร์มอย่างยากเลยอ่ะไปไปเกาะอื่นกันไหม
อ่า ยากไหม
เกาะอื่นไหม
ก็หนูเลเวลน้อยอ่ะเดี๋ยวพ่อพ่อพาตัวก่อนลูก พ่อไม่เคยมา อ๋ออันนี้ก็เป็นเกาะใต้ทะเลนะ
คิมค่ะ
มีอะไรมั่งก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
อ่า
ทิ้งทิ้งทิ้ง
โหแต่เดิน
เพื่อนตามข้าอีกแล้ว
แต่เดินช้ามากเลยอ่ะ
วันบันกา
เพื่อนตามข้าอีกแล้ว
บัวกำกำ
เพื่อน เพื่อนคนที่ไล่ตามข้าปันข้าปันมาสี่ครั้งแล้วน่ะ
โอ้ นี่สี่ร้อยนี่นี่มาอีกมุมหนึ่งนะ นี่มีเลเวลสี่ร้อยนะ
ไม่งงเหรอ
ถ้า อืม เออฮะ อันนี้มาตรงไหนเนี่ยจะกลับถูกไหมเนี่ย เออ อ่าอันนี้เป็น เหมือนคฤหาสน์ใต้ทะเลนะ ข้างในมีอะไรอ่ะ นะ ข้างในมีอะไร นี่บอสเปล่า ฟิตแมนโรด บอสแน่เลยอ่ะไปโดดมึง
นี่คือ นี่คือแย่
อืม
รู้
อ้าวค้างเจอบอสแล้วค้างเลย
จริงเหรอ เออเออ
A few moments later.
มันกลัวเองเหรอ
เออ
เจอบอสแล้วค้างเลยบอสเจ้าทำอะไรไม่ได้หรอกเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกพ่อข้าค้างอยู่
แต่ปันเห็นพ่อเกิดมาที่เดิมแล้วนะ
ใช่เหรอ
เนี่ย
พ่อเกิดแล้วเหรอ
เจอแล้วเนี่ย
โอ้พ่อเกิดพ่อเกิดอีกแล้ว สงใจ เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก พอข้าไปเกิดแล้ว
แล้วพ่อ
นี
หยิบ่
พ่อมาแล้วพ่อหายตัวมาแล้วโอเค
หยิบ หยิบ แล้ว
ใต้ทะเลนะ นี่มันอยู่วนๆนี้นะครับกระโดดเข้าไปเลยนะครับที่วนๆน้ำนี่ นะจะอยู่ระหว่างเกาะ
ใช่
เกาะอะไรเกาะลิง เกาะลิงแล้วเกาะคุกนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
เวนกับมวย แจ็ค
พบกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
เวนกับมวย บน นัก
สวัสดีค่ะ
บอยเก้าลิงกุตะกุโนกุตะกะกุตะกะ